3 2
ชาวลัคนาราศีมิถุน ดวงชะตาในเดือนพฤษภาคม 2568 นะครับก่อนอื่นเลยนะอย่าลืมกดติดตามดูดวงดี Bright TV Bright Today ไว้ในทุกช่องทางนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใครแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะดวงชะตาของคุณต้องบอกว่าในเดือนพฤษภาคมยังมีความอิลุกขลุกขลักยังมีอุปสรรคอยู่ไม่น้อยยังมีความติดขัดยังมีความไม่ได้อย่างใจอยู่ฉะนั้น ทำอะไรขอให้รอบคอบ ขอให้ดูให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับอย่าไปทำอะไรแบบรีบๆร้อนๆโลกๆอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปทำนะ ชาวลัคนาราศีมิถุน 1-5 มีความยุ่งยากใจในเรื่องความรักนะครับ ไม่ค่อยแฮปปี้ทุกข์ใจ 6-10 นะครับยังมีความหงุดหงิดใจอยู่ไม่ค่อยพึงพอใจในสภาวะแวดล้อม 11 จนถึง 15 นะครับการงานมีความสำเร็จดีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแล้วก็ 16 ถึง 20 ช่วงนั้นติดขัดมีปากมีเสียงหงุดหงิดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยแฮปปี้ไม่ค่อยลงตัวกับหลายๆสิ่งหลายๆประการด้วยกัน 21 จนถึง 25 ช่วงนั้นให้ระวังสุขภาพผมบอกแล้วไงช่วงเนี่ยยังอิลุกขลุกขลักอยู่ระวังสุขภาพร่างกายแล้วก็ดวงจะเปลี่ยนแปลงในช่วง 26 จนถึง 31 อาจจะมีการเดินทางอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ ชาวลัคนาราศีมิถุนดาวพุธดาวเจ้าเรือนของคุณโคจรอยู่ในเรือนวินาศในช่วงเดือนพฤษภาคม นะครับและดาวอาทิตย์ก็วินาศด้วยจึงเป็นความจุกจิกใจในหลายๆเรื่องหลายๆประการยังไม่ค่อยลงตัวนัก เรื่องการเงินนะครับได้มาใช้ไปหรือบางคนเนี่ยมีหนี้สินอยู่อาจจะเอาเงินไปใช้หนี้ไปโปะหนี้หรือทำอะไรก็ตามให้ตัวเองมีความรู้สึกเบาลงนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะเรื่องของการงานต้องบอกว่าดาวพฤหัสมาทับลัคนาของคุณเป็นที่เรียบร้อยได้องค์เกณฑ์นรักเกณฑ์อุดมเกณฑ์ ต้องบอกอย่างนี้ว่าภาพรวมๆในระยะยาวๆเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับแต่ว่านะ ดาวมันเพิ่งย้ายมันไม่ได้ย้ายปั๊บแล้วมันจะดีเลย โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤษภาคมยังต้องระมัดระวังอยู่นะครับ ดาวย้ายที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือดาวใหญ่ๆระดับตีเทพย้าย3ดวงด้วยกันหนึ่งในนั้นคือดาวราหู นะครับดาวราหูย้ายก่อนเลย5พฤษภาคมเวลาประมาณ 9:40 กว่านาที 9:44 45 นาทีนั่นแหละ แล้วก็มาดาวพฤหัสย้ายวันที่13พฤษภาคมเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ดาวเสาร์ย้าย19พฤษภาคมนะครับเวลาประมาณ ตีหนึ่งกว่าๆนั่นถ้าจะไม่ผิดนะตีหนึ่ง 56 นาทีหรือเปล่านะครับนั่นแหละครับจึงเป็นที่มาของคำพยากรณ์ตรงนี้แต่ทั้งหมดทั้งมวลผมดูแล้วในเดือนพฤษภาคม ดวงคุณยังขลุกขลักอยู่ นะครับยังมีความติดขัดอยู่นะแล้วก็ทำอะไรยังไม่ค่อยได้อย่างหวังนักดาวเพิ่งขยับย้ายก็ต้องมีสติทำอะไรต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้และยังเป็นเดือนที่คุณเองนั้นหงุดหงิดกับสิ่งรอบๆตัวอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับต้องบอกว่ามีโอกาสที่คนที่มีปัญหาจุกจิกกันมาก่อนหน้านี้แล้วห่างๆกันไปไม่ว่าจะห่างไปเลยหรือว่ายังคุยติดต่อกันอยู่อาจจะมีการกลับมาคุยกันแต่ด้วยความบังเอิญหรือความตั้งใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้แต่ก็นำมาซึ่งความหงุดหงิดใจลำบากใจเหมือนกับคนที่มันไม่ค่อยเข้ากันมาก่อนหน้านี้พอจะพยายามปรับตัวก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่มันก็ยังมีความรู้สึกอีหลักอีเหลือดูแล้วยังไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควรและนี่คือคำพยากรณ์ของซินแสหมิงนะครับให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนกับดวงชะตาในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 โชคดี
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล